สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาพบมาพ้อกับแม่บัวชัย เดอะบัว JO ทู Official ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็แฟนคลับแม่บัวนำด้วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นแฟนคลับแม่บัวเนาะ เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่งให้ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่บัวขอบคุณมากๆเลยนะคะ มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ ช่องน้อยๆของแม่บัวเนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องมาหาโลโปข่าวอีกแล้วพี่น้อง มีเรื่องมาสลีให้ฟังค่ะ พ่อโจใจดีมากๆ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปย้อนหลังไปเมื่อสักสองสามวันที่แล้ว อีหลาอ้อนอยากร้องเพลงหนึ่งกับพ่อเนาะ แม่ก็ได้ยินอีหลาร้อง ละบาดนี้ว่าอยากให้พ่อร้องท่อนแรปให้ว่าซั่น พ่อนนท์ก็ว่าพ่อนนท์สิขึ้นร้อง พ่อนนท์ก็สิร้องให้ดอกว่าซั่น ก็ได้เว้ากันหยอกกัน แม่บัวก็คิดว่าเป็น เป็นมุกตลกตลกกันธรรมดาเนาะ แต่ว่าเมื่อวานซืนนางร้องวรรคหนึ่งบนเวทีเนาะ กุหลาบพี่น้อง เพลงชื่อว่าเพลงกุหลาบ กุหลาบ ถ้าบ้านเฮาก็ว่ากุหลาบกูจื่อแล้วนะ จื่อกุหลาบ แม่ก็เลย แม่บัวก็บ่เคยฟังเด้ ยอมรับว่าไม่เคยฟังเพลงนี้นะคะ แต่ว่า อ่า พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสต้องขอบคุณพี่อุ้มอิ่มข่าว ข่าวกระแสนะคะ มันสิดังนิดนึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าแม่บัวอัดคลิปอยู่หน้าบ้านเนาะ พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเอามาพูด แม่บัวก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เมื่อสองสามวันที่แล้วแม่บัวดูคลิปที่อีหล่าจะขอร้องเพลงนี้เนาะ ร้องได้บ่ติดลิขสิทธิ์บ่อิหยังเพิ่นคุยกันเนาะ เพิ่นถามกัน เพิ่นก็อยากให้พ่อร้องท่อนแรปท่อนหยังให้ แม่บัวก็เลย เข้าไปกดฟัง เข้าไปกดหาเพลงนี้ เป็นเพลงที่พี่ก้านตองทุ่งทอ พี่ก้านตอง ที่เจ้าของเพลงจือบอน่ะพี่น้อง ร้องคู่กับพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่ แม่นบ่ แม่บัวว่าแม่นๆผู้นี้ล่ะ เป็นนักร้องแรป เป็นแรปตัวพ่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่แม่บัวฮู้เพราะว่าลูกพาฟัง ลูกพาฟังพี่น้องก็เลยฮู้จักพี่ก๊อฟ บัดที่นี่ อ่า มันเป็น มันเป็นเพลงที่แบบว่า ร้องสไตล์พี่ก้านตองล่ะ ลูกทุ่งอินดี้อีสานเนาะ เพิ่นก็ร้องสไตล์อินดี้อีสาน บัดพี่ก๊อฟเพิ่นก็สิเอามาแรป เฮาก็ท่าเบิ่งกันพี่น้องว่าจั่งใด เพราะว่าพ่อโจทุ่มทุนแล้ว พ่อโจทุ่มแล้วซื้อแล้วนะคะ เฮาก็ท่ามาติดตามเบิ่ง ติดตามบนเวทีนะคะ อีหล่าก็ต้องสิมีสคริปต์เพลงนี้แหละแน่นอนเลยค่ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นเห็นนาง นางแกะแล้ว นางแกะเพลงนี้แล้วนะคะ ลูกสาวเราก็มีเสน่ห์จั่งซี้แหละพี่น้อง นางจะ นางจะไม่ให้เราเบื่อ สิบ่ให้พ่อพ่อแม่แม่เบื่อในการฟังเพลง จะเปลี่ยนสคริปต์บ่อยมาก แล้วก็นางจะมีความสามารถมีความจำเรื่องการเปลี่ยนเพลง การร้องเพลง คือคือได้ยินเพลงใดมาอีหล่าก็สิแกะ คือเขาจะไม่อยู่นิ่ง เขาสิบ่อยู่นิ่ง นางสิ นางสิพัฒนาตลอด นางจะคิดโชว์คิดเพลงตลอดเนาะ อีหล่าตั้งแต่เข้ามาอยู่นำพ่อโจนี่ ก็ถือว่าเป็นนักร้องที่พ่อโจทุ่มทุนพี่น้อง ทุ่มทุนสร้าง ทุ่มทุน ทุ่มทุนทำ เพราะว่าเข้ามาครั้งแรกแม่บัวจำได้ว่าอีหล่า เอาอีหล่ามื้อแรกที่เข้ามาวง เอาอีหล่าไป cover เพลงของพี่สุสายใย กอดเขาอุ่นบ่ค่ะ ยอดวิวก็บ่ขี้ร้ายเดะพี่น้อง ยอดวิวก็ไม่ธรรมดา และเพลงแรกของอีหล่าก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านนี่ก็ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะค่ะเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเพลงอะไรล่ะ อ่า เลือกเขาสาอ้ายนะ ถ้าแม่บัวจำไม่ผิด คือทุกเพลงดังทุกเพลงค่ะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอน่ารักมาก เข้าไปดู เข้าไปตามดูในช่องลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะคะ เพราะว่าจะมีมิวสิกวิดีโอเพลงอีหล่าตลอด เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลมันสิมีเพลงใหม่ๆคั่นมาตลอด แล้วก็สุดท้ายเพลง อ่า เพชรชาวดินนี่ ผู้ใดฟังก็ว่าขนลุกพี่น้อง ผู้ใดเว้า เว้าขึ้นก็ว่าวู้สุดยอดคัก แม่บัวก็สิรอฟังรอชม รอติดตามนะคะ เป็น เป็นคนที่พ่อโจทุ่มทุนมากๆเลย พ่อลูกคู่บุญคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็ทุ่มให้ลูก ลูกเพิ่นก็ตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจ ก็เป็นพ่อลูกคู่บุญ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้าง คืออีหล่าว่าสิพาพ่อจับเงินพันล้านว่าซั้น พันล้านจริงๆแหละพี่น้อง พันล้านคักๆล่ะ หนังคายอ้อออกมาเราก็อย่าลืมไปอุดหนุนจุด อุดหนุนกันไปสนับสนุนกันให้ฮอดพันล้านเนาะ เพราะว่าพ่อโจเพิ่นสิทำบุญห้าสิบล้าน ถ้าเกินพันล้านเนาะพี่น้อง พ่อโจจะเข้าทำการกุศลห้าสิบล้าน แบ่งไปนั่นไปนี่กะ เฮาก็ถือว่าเฮาได้บุญได้นี่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อนี้กะ ก่อนสิจากกันไปแม่บัวก็ขอฝากช่องเล็กๆของแม่บัวนี่นะคะเด้อ ช่องน้อยๆเป็นกำลังใจกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้แม่บัวแน่ ชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ ผู้ใดผ่านมาก็แวะเข้ามาชม มาติชมมาคอมเมนต์มาทักมาทายกันได้เนาะค่ะเนาะ ชัย เดอะบัว สวัสดีจ้า